ใช้ทรวงอกหายใจนะครับ ไม่ต้องใช้ จมูกหายใจ ใช้ทรวงอก จะทำให้เราหายใจลึก เขาเรียกว่าหายใจให้เต็มอก ให้การกระเพื่อมอยู่ที่อก ไม่ต้องใช้ท้องหายใจนะครับ ให้ทรวงอกของเราเนี่ย ทรวงอกอยู่ตรงนี้ครับ ตรงราวนม มันมีพลัง หัวใจเราอยู่ราวนม อยู่กลางทรวงอก ต้องดูนะครับ ทรวงอกด้านซ้าย เราใช้ทรวงอกทั้งสองข้างนี่หายใจ มันจะมีพลังมาก ไม่ต้องบริกรรมอะไร เช่นพองหนอยุบหนอพุทโธ สัมมาอรหัง นะครับ นามรูปไม่ต้องบริกรรมนะครับ ยังไม่ต้องบริกรรม ท่านเอาให้ได้ปีติก่อน ท่านทำมากๆแล้วในสิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นกับท่าน อย่างต่อเนื่อง ได้แล้วนะครับ สิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้น กับท่านทุกรูปเลยนะครับ คือปีติ ปีติ1นาทีจะเท่ากับหลับลึก1ชั่วโมง ปีติ1นาที จะเท่ากับหลับลึก1ชั่วโมง และปีติตัวนี้คือ การผลิตสเต็มเซลล์ของร่างกาย มันจะผลิตสเต็มเซลล์ในร่างกาย อาการของปีติเป็นยังไงบ้างครับ เย็นสันหลัง ขนลุก น้ำตาไหล ท่านจะรู้สึก เบิกบานสดชื่น บางทีมีแสงขาวนวล บางทีตัวเราหายเบาไปหมด จะมีอาการอย่างนี้ ทำบ่อยๆครับ ทำเรื่อยๆ ทำบ่อยๆ ถ้าว่างปั๊บท่านทำเลยครับ ปกติจะใช้เวลาประมาณ3นาที ต่อ การทำสมาธิอานาปานสติแต่ละครั้ง ฉะนั้นเวลาที่เราเหนื่อย เวลาที่เราเจ็บ ไข้ได้ป่วยนะครับ นอน นั่นแหละเป็นโอกาสที่ท่าน จะได้ทำสมาธิอานาปานสติ ร่างกาย อยู่ ICU ร่างกายให้หมอดูครับ แต่ลมหายใจเป็นของเรา ฟอร์แมตจิต delete อารมณ์ ผ่านกระบวนการ อานาปานสติคือหายใจ พอท่าน ทำความสะอาด จิตของท่านด้วยลมหายใจแล้วเนี่ย ท่านก็โปรแกรมเรื่องดีๆ คิดเรื่องดีๆ ทำเรื่องดีๆ มันจะเกิดขึ้นมาเองครับ เหมือนซักผ้าสะอาดแล้ว เราจะย้อม ด้วยสีอะไรก็ย้อมได้ อภินิหารทั้งหลายทั้งปวงเมื่อจิตของเราคลื่นมันถี่ มันจะเกิดอภินิหารขึ้นมาเองครับเช่น ทิพยโสตะหูทิพย์ ทิพจักขุตาทิพย์ เจโตปริยญาณอย่างรู้ใจคนอื่นปุเพนิวาสานุสติญาณ ญาณอย่างรู้ อดีต ตชาติ อตีตังสญาณอย่างรู้ อดีตอนาคตังสญาณอย่างรู้อนาคต จุตูปปาตญาณ อย่างรู้ว่าใครจะไปเกิดที่ไหน อาสวัคคยญาณอย่างรู้ว่าโอ้ สิ้นทุกข์สิ้นกิเลสแล้วเกิดมโนมยิทธิ ฤทธิ์ทางใจขึ้นมา ได้หมดนะครับ พลังเหล่านี้แหละ ที่เกจิอาจารย์ เสกพระ เสกน้ำมนต์ เสกผ้ายันเสกด้ายสายสิญจน์เสกตะกรุด พลังเหล่านี้จะเป็นพลังศักดิ์สิทธิ์ที่ สสารไม่ได้หายไปไหน เสกอะไรสิ่งนั้นก็จะเก็บรักษาเอาไว้ฉะนั้น วัตถุมงคลทั้งหลายทั้งปวงจึงศักดิ์สิทธิ์เพราะผู้เสก มีสมาธิ มีพลังของสมาธิอยู่ในนั้น